สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับกับบุคคลตัวอย่างหรือบุคคลต้นแบบที่ประสบความสำเร็จโดยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ครับและวันนี้ครับบุคคลตัวอย่างจะเป็นใครเราไปติดตามชมกันได้ในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ผมเป็นคนที่ มีอาชีพเกษตรจากการทำนามาตั้งแต่อายุน้อยๆ เพราะตอนนั้นผมอยู่แค่กับแม่เพียงสองคนก็เริ่มทำการเกษตรแต่ตอนนั้นมันเป็นนาเช่า นาเช่าสมัยก่อนนี้ข้าวเกวียนหนึ่งแค่ แปดร้อยพันหนึ่งสมัยนั้นผมยังใช้ฝ้ายก็เริ่มเรียนรู้มาจากนั้น เสร็จแล้วอาชีพทำนาน่ะมันไม่พอกินก็ต้องออกรับจ้างเขาไปตามสวนด้วยอะไรด้วยอย่างเช่นฉีดยามะม่วงแล้วก็ ไปทำมะม่วงให้ออกนอกฤดูคือตรงเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้น ผมเริ่มให้ความสนใจแล้วว่าทำไงมะม่วงจะออกนอกฤดูตอนนั้นเริ่มวางแผนแล้ว เริ่มวางแผนเริ่ม พัฒนา คือพยายามเรียนรู้ ว่า พื้นที่เราน้อยแค่สามไร่เนี่ยเราจะทำอะไรคือให้มันได้มาก เหมือนทำนาผมก็เริ่มขุดร่องสวนเลย แล้วปลูกกุ้ยช่ายสมัยก่อนนี่ปลูกกุ้ยช่ายก็โลนึง เท่าไหร่ห้าบาทสิบบาท มันก็ ไม่เป็นที่พอใจหันมาเริ่มมาปลูกกล้วยไม้ พอปลูกกล้วยไม้นี่เป็นพืชต้นทุนสูง ต้องมากู้หนี้ยืมสินเขาปีห้าสี่น้ำมาจม พื้นที่ผมจำนองเขาไว้ ตอนนั้นจำนองเอาไว้สิบไร่ ในวงเงินหนึ่งล้านบาทผมก็เริ่ม ทำยังไงอะเริ่ม นอนกระสับกระส่ายแล้วว่าเราจะก้าวข้ามวิกฤตตรงนั้นไปได้ไง แล้วก็ผมก็พยายามกลับมา นับหนึ่งเริ่มต้นใหม่ ในเมื่อเรา ทำในสิ่งที่ลงทุน มันไม่ประสบความสำเร็จก็เริ่มศึกษาเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงตอนนั้นก็มี กล้วยที่ให้เงินให้เงินเราปีปีนึงอ่ะ แค่ปลูกตามคันล้อมอ่ะ มันทำไมเราถึงทำเงินได้ปีปีนึงเป็นแสนแสน แล้วพอได้จากตรงนั้นมาผมก็เลย เริ่ม เริ่มวางแผนปลูกกล้วยในสวนใหม่ตอนนี้ผม หน่อเนี่ยผมขุดไปเยอะแยะเลย ก็ปรากฏว่า ขุดเสร็จแล้วเหลือพื้นที่ผมก็เลยเอากล้วยเนี่ยลงไปเลยหลุมละสามต้น ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นที่มา ที่หนึ่งที่ทำให้เราได้สังเกต และเรียนรู้จากมันตรงนั้น กล้วยโชควิเชียร ถือว่าเป็นกล้วยที่ เหมือนนำโชคทำให้เราเริ่มจับจุดได้บ้างผมก็เลยมาทำเกษตรผสมผสาน ตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทำไปเราก็ไม่หวังอะไรมากคือ ปลูก ปลูกอะไรที่เรากินก่อน เพราะในสวนมันจะมีหัวปีมีใบตอง มีพื้นที่ว่างๆเยอะทำให้เราได้ปลูกนั้นอย่างใบตองทุกวันนี้เราก็ยังตัดขายได้อยู่ อย่างหัวปีเป็นส่วนน้อย แต่ว่า สิ่งที่ ได้ผลผลิตจากมันคือ เป็นรายสัปดาห์ก็คือหน่อหน่อข้าวหน่อกล้วยพวกนี้เลย ผมขายอยู่หน่อห้าสิบเป็นหน่อขุดก็แล้วแต่อะไรก็เลยเริ่มมา สนใจมีคนคนหนึ่งเขาแนะนำว่าถ้าอยากได้พันธุ์เยอะ ให้ ไปติดต่อห้องแลบ เขาก็ให้เบอร์ไว้แล้วผมก็ติดต่อห้องแลบแลบบอกว่า ขุดหน่อมาเลยถามว่าหน่อแล้วมันทำได้กี่ชิ้นเขาบอก ห้าพัน ต้น ผมก็เลยเอากล้วยพันธุ์นะเอาไอ้กอนั้นน่ะที่มันมียี่สิบสองหวีอ่ะ ผมก็เลยเอากอนั้นน่ะเข้าห้องแลบ โดยในระยะเวลาที่สามปี มะนาวก็ให้ผลผลิตได้ลูกหกบาทเจ็ดบาทจากสวนเก็บได้เป็นแสนลูก เกษตรผสมผสานเนี่ยทุกวันเนี้ย มันเป็นเงิน ที่ทำให้ผมเก็บเล็กผสมน้อยและใช้หนี้เงินหนึ่งล้านได้หมด
คุณผู้ชมครับดอกลิเซนทัสครับถือว่าเป็นดอกไม้เมืองหนาวครับแล้วก็เป็นดอกไม้เศรษฐกิจที่เข้ามามีบทบาทในธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับของประเทศไทยตอนนี้ครับวันนี้ครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการปลูกดอกลิเซนทัสครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับดอกไม้เศรษฐกิจชนิดใหม่ของประเทศไทยครับก็คือดอกลิเซนทัสครับดอกไม้ชนิดนี้ครับดูแลโดยอาจารย์ดรนุชรัฐ บาลลาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องของที่มาของโครงการวิจัยเกี่ยวกับดอกลิเซนทัสนะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าลิเซนทัสเป็นยังไงนะคะ
ครับ อ่า
ลิเซนทัสเนี่ยเป็นไม้ดอกที่เกิดขึ้นในแถบโซนยุโรปนะคะ
ครับ
ถิ่นกำเนิดเขาเนี่ยอยู่ทางอเมริกาใต้นะคะคือถิ่นกำเนิดเขาเนี่ยจะอยู่แถบริมริมแม่น้ำนะคะ
อ่า ครับ
ลักษณะของเขาก็จะชอบในแบบลักษณะของความชื้น
ครับ
อ่าแล้วก็ต้องอากาศเย็นนะคะ
ครับ
ซึ่งประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะปลูกได้
ครับ
นะคะก็คือมีการนำเข้ามาใช้งานเนี่ยนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในในสักประมาณ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะทางโครงการหลวงอะค่ะเขาก็ได้เล็งเห็นว่าเออไม้ดอกชนิดนี้เนี่ยน่าจะมีอนาคตเป็นไม้ดอกชนิดใหม่ให้เกษตรกรได้นะคะได้ความร่วมมือจากทางรองศาสตราจารย์ธัญญาเตชะสิมพิทักษ์นะคะเป็นอาจารย์ภาควิชาพืชสวน
ครับ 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 ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางทางเราเองเนี่ยได้เป็นไปช่วยช่วยอาจารย์ในการที่จะทดลองปลูกแล้วก็ ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกนะคะปัญหาของมันก็คือการ
ครับ
พอมันเป็นไม้เมืองหนาวเนี่ยการออกดอกมันต้องใช้อุณหภูมิความเย็นใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
ครับ อุณหภูมิเย็นครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นทางเชียงใหม่ก็ตามทางภาคเหนือก็ตามเนี่ยบางทีอุณหภูมิมันมันไม่ได้มันไม่ต่ำพอที่จะทำให้ดอกไม้เกิดการออกดอกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ย โครงการวิจัยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับว่าการกระตุ้นให้มันเกิดการออกดอกนะคะ
ครับ ซึ่งจุดเด่นของตัวลิเซนทัสเนี้ยจะเห็นว่ามียังไงบ้างครับ
จุดเด่นของมันเนี่ยข้อแรกเนี่ยสำหรับคนที่แพ้ในเรื่องของเกสรพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่มีกลิ่นนะคะเขาจะไม่มีกลิ่น
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็เราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะไม่มีหนามอ่าแล้วทีเนี้ยลักษณะฟอร์มดอกของเขาเนี่ยอ่ามีหลากหลายหลากหลายรูปแบบทั้งเหมือนดอกกุหลาบ
อืม ครับ ครับ
นะคะก็จะคล้ายๆประมาณนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับดอกคาร์เนชั่น
อ่า ครับ
อ่าแล้วก็ดอกป๊อปปี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยสีสันเนี่ยก็จะมีความหลากหลายทางสีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นขาวชมพูอ่าม่วงพอหลังจากที่เราให้เกษตรกรทดลองปลูกเนี่ยนะคะเขาก็
ครับ ครับ
ส่งขายเนาะอ่าคนทั่วไปเขาเห็นเขาก็อุ้ยเหมือนดอกกุหลาบเลยอ่าแต่ว่ามันไม่มีหนามเขาก็จะเรียกว่ากุหลาบไร้หนามหรือบางที่เนี่ยก็จะเป็นอ่าเขาก็จะแบบว่าเอ้ยดอกมันมาจากเวียดนามนะเขาก็เรียกว่ากุหลาบเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ ครับ
ใช่
แล้วโครงการอาจารย์โครงการวิจัยของอาจารย์ที่ดูแลทั้งหมดนะครับเรามีโครงการอะไรบ้างที่ทำเกี่ยวกับดอกลิเซนทัสเนี่ยครับ
ก็ โครงการหลักๆของเราเนี่ยนะคะเป็นการ ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกลิเซียนทัสนะคะโดยที่กลุ่มเกษตรกรตัวอย่างของเราเนี่ยมีอยู่ที่
ครับ ครับ
สามพื้นที่หลักๆด้วยกันนะคะก็คือเชียงใหม่
ครับ ครับ
เลยแล้วก็ยะลา
ครับ
นะคะก็คือบางคนอาจจะสงสัยว่าภาคใต้ปลูกได้หรอ
เออยะลาปลูกได้ด้วยเหรอ
อ่ามีค่ะมีพื้นที่ที่ปลูกได้นะคะอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยประมาณยี่สิบห้าองศา
อุณหภูมิต่ำ อ๋ออยากให้อาจารย์เล่าเรื่องว่าเอ้ยการทำให้ดอกไม้ออกดอกเนี่ยมันทำยังไงดีกว่า คนทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจ
อ่า
อ่า
คือโดยปกติเวลาเราปลูกดอกไม้นะคะเราก็จะเอาเมล็ดไปเพาะแล้วมันก็จะอ่าแตกแทงใบแล้วก็เจริญเติบโต
ครับ มีตาดอกกับตายอดใช่ไหมอ่า
อ่าตาดอกตายอดใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นอ่า
ครับ
ลิเซนทัสเนี่ยข้อข้อเสียของเขาคือถ้าอากาศอุณหภูมิไม่เย็นพอ
ครับ ครับ
สามารถที่จะปลูกได้นะคะก็คือจะไม่มีตาดอกอ่าก็จะมีแต่ตายอดอย่างเดียวก็คือจะเป็นยอดเจริญเติบโตอย่างเดียวนะคะที่บริษัทที่เขาทำกันเนี่ย
อ่า ครับ ครับ ครับ
เขาก็จะทำการเพาะเมล็ดแล้วก็เอาใส่ไว้ในห้องเย็น
อ๋อ
อ่าใส่ไว้ในห้องเย็นซึ่งห้องเย็นถ้าต้องต้องทำห้องเย็นจริงๆเนี่ยค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านบาท
โอ้นี่เกษตรกรก็ทำยากนะ
ในการ อ่าในในการที่จะทำห้องเขาก็จะเลี้ยงให้ต้นต้นโตประมาณนึงแล้วค่อยเอาออกย้ายออกมาเลี้ยงอุณหภูมิข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทคนิคที่เขามาสอนเราก็คือว่าการอ่า
ใช่ไหม อ่า ครับ ครับ อืม
เพาะเมล็ดและย้ายต้นกล้าขนาดต้นกล้าขนาดเล็ก
ครับ
อ่าซึ่งข้อข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะกระตุ้นให้เกิดการออกตาตาดอกได้แต่ว่าพื้นที่ที่จะต้องใช้เนี่ยข้อแรกต้องมีอุณหภูมิที่ต่ำนะคะแล้วก็ความสูงของพื้นที่เหนือระดับน้ำทะเลเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คือตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรขึ้นไป
แสดงว่าเกษตรกรที่สามารถปลูกได้เนี่ยก็คือต้องเป็นที่อยู่ในพื้นที่สูงถูกไหมครับ
ณตอนนั้นเทคนิคเมื่อตอนสักสิบปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ก็พื้นที่ต้องเป็นพื้นที่สูง
ครับ
แล้วก็ อุณหภูมิต่ำ
ครับ
ซึ่งมันมันก็ไปแมทช์กับ ของโครงการหลวงพอดีนะตอนนั้น
ครับ ครับ
นะคะทีเนี้ย เทคนิคใหม่ที่เราเพิ่ง
ที่จะพัฒนามันมานะทำอะไรบ้าง
อ่าใช่ที่เราพัฒนามาก็คือว่าเราทำการเอาเมล็ดเนี่ยเพาะลงบนถาดเพาะ
ครับ อือหือ
นะคะแล้วก็เอาไปใส่ในตู้บ่มเมล็ด
ครับ
ซึ่งตู้บ่มเมล็ดเนี่ยเราจะควบคุมอุณหภูมินะคะอยู่ที่ประมาณอ่าไม่เกินห้าองศาเซลเซียส
ครับ ครับ
อ่าโดยที่เราจะเอาไว้เนี่ยไม่ให้โดนแสงนะคะแต่ว่ามีความชื้นนะมีความชื้นไม่ให้โดนแสงเพื่อ
อ่าฮะ ครับ
เพื่อให้การการเมล็ดงอก
อืม
อ่าให้ให้ให้ความเย็นเขาเนี่ยสองสัปดาห์
ครับ
นะคะแล้วก็เอาออกมาปลูกเลี้ยง
อ่า
อ่า มาปลูกเลี้ยงมันก็จะเกิดการเจริญเติบโตแล้วก็สามารถที่จะแทงตาดอกได้ตอนนี้นะคะเราก็มีเกษตรกร
ครับ
ในกลุ่มเครือข่ายตัวอย่างอยู่หลายพื้นที่นะคะก็ถ้าสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อมามาหาเราโดยตรงได้หรือว่าจะติดต่อไปทางกลุ่มเกษตรกรที่
ครับ ครับ
อยู่ในเครือข่ายของเราได้สามารถที่จะให้ความรู้แล้วก็ส่งต่อความรู้ตรงนี้ได้ค่ะ
ครับสำหรับเกษตรกรท่านใดครับที่สนใจจะปลูกลิเซนทัสเป็นอาชีพครับก็สามารถติดต่อมาที่อาจารย์ปลาได้เลยครับ คุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการตลาดรูปแบบใหม่ครับของการขายต้นไม้โดยการไลฟ์สดครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับในช่วงของเกษตรกรออนไลน์ครับ
ต้นไม้ที่เราขายใช่ไหมครับผมหลักๆเลยก็จะมีหลายรูปแบบเลยครับอย่างอย่างที่บอลยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศนะครับผมแล้วก็ไม้ที่สามารถตั้งในทุกๆมุมอาคารได้ครับผมก็ตอบโจทย์ทุกๆลูกค้าเลยครับผมนะ ประเภทของต้นไม้นะครับผมในในปัจจุบันเลยครับผมความนิยมในของคนที่อยู่คอนโดและตามบ้านนิยมไม้ฟอกอากาศมากที่สุดเพราะว่าเขาไม่ต้องการพื้นที่ปลูกในบริเวณที่เยอะนะครับผมที่ที่ขายดีหลักๆเลยแล้วก็จะมียางอินเดียดำครับผมมอนสเตอร่าแล้วก็ไม้ฟอกอากาศอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัวก็มีลิ้นมังกรครับผมเอ่อแล้วก็มี ยางชมพูนะครับผมก็หลายๆตัวเลยครับผมนะตัวแรกเลยอ่ะที่บอลยืนอยู่ข้างๆนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นต้นชวนชมนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งตัวเลยที่หลายๆท่านนิยมหากันเพราะว่าชื่อเขาเป็นไม้มงคลอยู่แล้วแล้วก็ปลูกบริเวณหน้าบ้านค่อนข้างดีอันนี้บอลก็จะแนะนำเลยครับผมแล้วก็เป็นไม้เลี้ยงแดดนะครับผมนะ ส่วนตัวถัดมาบอลจะแนะนำเป็นไม้ฟอกอากาศไม้ฟอกอากาศเลยนะครับผมของเราเดี๋ยวบอลจะหยิบให้ชมนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมเอ่อยางอินเดียดำครับผมยางอินเดียดำก็เป็นหนึ่งตัวเลยที่ลูกค้าทั้ง วัยรุ่นนะครับผมแล้วก็วัยทำงานค่อนข้างชื่นชอบเพราะว่าดูแลค่อนข้างง่ายแล้วก็เลี้ยงในบ้านอย่างมุมที่บอลยืนอยู่เงี้ยผมเป็นมุมในบ้านก็สามารถเลี้ยงได้ค่อนข้างสบายเลยครับผม แหล่งต้นไม้ของเรานะครับผมเราเอ่อส่วนหนึ่งเลยเราก็จะทำเองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้บอลก็จะมีสวนในเครือของเราที่ทำพร้อมกับตลาดออนไลน์เพื่อที่จะรองรับลูกค้าในอนาคตนะครับผมบอลก็มีการจัดเตรียมแล้วก็เลี้ยงไว้เผื่อในอนาคตเรียบร้อยแล้วครับผม ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับผมเราก็จะมีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันคือช่องทาง Facebook ก็คือจากเพจวันดี การ์เด้นแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ ไอ จี วันดี การ์เด้นครับผมก็เป็นเพจแล้วก็เป็น ไอ จี ที่รวบรวมเกี่ยวกับต้นไม้ส่วนทางเพจเราจะมีการไลฟ์สดเป็นหลักนะครับผมพี่ๆก็สามารถเข้ามารับชมหรือว่าเข้ามา ซี เอฟ ในไลฟ์ได้นะครับผมทุกๆแบบว่าวันจันทร์อังคารแล้วก็ศุกร์เสาร์ตามตารางที่เรา plan เอาไว้ครับผมปัจจุบันนี้นะครับผมนะบอลก็ได้มีเพจนะครับผมชื่อว่าเพจวันดี การ์เด้นก็เป็นหนึ่งเพจนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเลยนะครับผมบอลก็จะไลฟ์จาก Facebook นะครับผมแล้วก็เข้าในกลุ่มของต้นไม้หลายๆกลุ่มเมื่อเรามีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับผมบอลก็เลยปรับเปลี่ยนฐานลูกค้าเข้ามาอยู่ที่เพจเพราะว่าจะได้เป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มครับผมนะ สวัสดีครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะจะเรียกว่ารักแรกพบครับผมอันนี้ก็จะเป็นไม้เลี้ยงแดดร้อยเผื่อพี่ๆท่านใดรับไปปลูกนะครับผมบอลก็จะแนะนำนิดนึงสำหรับตัวนี้หมดดอกให้ตัดดอกออกได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องตัดต้นนะครับผมเลี้ยงให้เขาขึ้นฟอร์มฟูกว่านี้ก่อนสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับผมส่วนเรื่องการให้ปุ๋ยนะครับผมบอลจะแนะนำเป็น ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด แล้วก็ สามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ สามสิบ ยี่สิบ ศูนย์ พี่ๆจะอ่าอาจจะยังไม่เคยได้ยินกันตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเร่งพุ่มหรือว่าปุ๋ยสูตรเร่งดอกของที่สวนเราใช้แล้วก็หลายๆสวนใช้กันเลยนะครับผมบอลแนะนำนิดนึงสำหรับหลายๆท่านที่ปลูกต้นไม้ที่บ้านนะครับผมนะเมื่อเวลาใส่ปุ๋ยนะครับผมให้ใส่ทุกๆเช้า สมมติว่า หนึ่งเดือนเราใส่ทีใช่ไหมครับผมใส่บริเวณรอบๆโคนเอ่อรอบๆกระถางนะครับผมนะห้ามใส่บริเวณตรงโคนเพราะว่าปุ๋ยเขาจะมีความเค็มหรือความเป็นกรดมากนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยตรงโคนเลยครับผมเมื่อเวลาเรารดน้ำไปเขาอาจจะเค็มต้นไม้อาจจะเฉาได้แล้วบอนฝากนิดนึงนะครับผมหลายๆท่านเลยแล้วที่ใส่ปุ๋ยใส่แล้วทุกครั้งรดน้ำได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นไม้แดดบอลฝากไว้ด้วยนะเผื่อใครสนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้นะครับผมนะ สำหรับหลายๆท่านที่ดูไลฟ์สดนะครับผมนะ พี่ๆเลยอ่ะบอลจะเลือกเป็นหนึ่งช่องทางเลยคือพี่ๆเขาไม่มีเวลาไปเลือกซื้อบอลเลยก็เลยคัดต้นไม้ที่คุณภาพค่อนข้างที่จะดีกว่าท้องตลาดทั่วไปเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยครับผมเมื่อส่งไปถึงพี่ๆหลายๆบ้านแล้วต้นไม้ตรงปกแล้วก็มีลูกมีผลออกให้พี่ๆหลายๆท่านแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยต้นไม้นะครับผมนะเมื่อเวลา ผ่านไปซื้อจากเราไปแล้วสวยไปถึงลูกค้ายังไงก็ยังต้องสวยอย่างนั้นอยู่นะครับ เทคนิคการขายเลยนะครับมันก็ จะพูดหลักๆเลยก็คือต้นไม้ต้องสวยก่อนนะครับผมหลังจากต้นไม้สวยแล้วลูกค้าไปถึงในครั้งแรกเขาประทับใจก็เขาก็จะมาซื้อกันต่อแล้วก็ส่งต่อมาถึงเพจเราในระยะยาวได้ครับผม
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับภาคีเครือข่ายครับที่บ้านแม่ระวางครับชุมชนที่นี่ครับมีการรวมกลุ่มกันเพื่อทำหน้าที่ในการอนุรักษ์ป่าครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
อันนี้ตรงร่องน้ำมันไหลมาเนี่ย อ่ามีหิน ป่าเต็งรังเนี่ยใน ปกติของป่าเต็งรังเนี่ยก็จะเป็นเรามาแต่ เอาหินมาเรียงมาเรียงแต่ไม่รู้ว่าหลังจากทำแล้วมันเป็นยังไง มันไหลมาเนี่ย อ่ามี
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับมันมีกระแสในเรื่องของการ ใช้ เกิดโรงงานนะครับทำในเรื่องของหินแกรนิตนะครับเหตุการณ์นี้ครับก็มันจะเกิดการรวมกลุ่มกันเพื่อต้องการดูแลและรักษาพื้นป่าเพราะพื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่ที่เขาจะมาสัมปทานบัตรเนี่ยครับ มันก็เป็นเขตของต้นน้ำของลำห้วยแม่ละวานที่จะมาหล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรของหมู่บ้านแม่ละวานนี่เองและส่วนหนึ่งก็กระจายไปให้กับหมู่บ้านข้างเคียงเราก็ต้องรวมตัวกันต่อสู้พอรวมตัวกันต่อสู้มันก็มีบทเรียน บทเรียนที่เกิดขึ้นมาทำให้เราว่าเออเราต้องมาทำงานร่วมกัน ต้องทำงานเป็นกลุ่มและรู้รักสามัคคีในการที่จะดำเนินงานต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างปัญหาทุกๆอย่างเราก็มา ประชุมแก้ไขกัน ก่อกำเนิด ในเรื่องของแผนชุมชน นะครับอันสิ่งไหนที่เราไม่มีองค์ความรู้เลยเราก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้กับภายนอกอยู่ตลอดเวลา
ในปัจจุบันนะครับของชุมชนแม่ละวานเราเองเนี่ยปัญหาหลักเลยตอนนี้ก็คือเรื่องของภัยแล้ง นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยจะเห็นว่าโซนที่ที่ตั้งของเราเนี่ยมันเนื่องด้วยในเรื่องของโซนที่ตั้งนะครับพื้นที่ที่ตั้ง ถ้าเป็นพายุนะครับพายุที่มาจากอันดามันเนี่ยเราอยู่เหมือนกับอยู่หลังเขาเลนชาโดนะครับถ้ามาจากทาง ทะเลจีนใต้ก็เหมือนกับสุดเขาละมันหมดเขาพอดีนะครับปัญหาใหญ่เลยของของของในจังหวัดตากเลยก็ว่าได้นะก็เป็นในเรื่องของความแล้ง
ในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรนะครับในชุมชนมีแผนงานในเรื่องเสนอการบริหารจัดการไปดูแลเรื่องป่า นะครับเพราะป่าแต่ก่อนมันสภาพปัญหาก็คือ หนึ่งการบริหารจัดการโดยมี คือเป็นปัจเจกต่างคนใครอยากได้ก็เอาใครอยากได้ก็ไปตัดเอา ก็เลยเลยต้องคิดว่าเราต้องมาดูแลเรื่องเรื่องป่ากันพอดูแลเรื่องป่าก็ไปเรียนรู้พอไปเรียนรู้ก็เรื่องทำฝายชะลอน้ำ ทำในเรื่องของการปลูกพืช ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างในพื้นที่ของตนเอง พอปรับมาปรับใช้เนี่ยเราก็มีผลผลิตแล้วในเรื่องของปริมาณน้ำใต้ดินเราก็มีเพิ่มมากขึ้นพอเพิ่มมากขึ้นเราก็เห็นว่าเออมันเรียนรู้ที่จะ นำนำองค์ความรู้ของเราขยายให้กับคนผู้ที่สนใจต่อไปนะครับ
ในส่วนของแม่ละวันเราเองเราต้องบอกว่า ในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันเกิดจากที่เราบริหารจัดการป่า นะครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยในเรื่องของวิกฤตหินแกรนิตนะครับเรารวมตัวกันนะครับเพื่อที่เราจะรักษาป่าโดยการ ใช้พลังของมวลชนนะครับมาหลายสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็มีการเดินงานต่อนะครับเพื่อที่เราจะไม่ รักษาป่าเราด้วยนะครับแล้วก็ต่อยอดให้กับน้องเยาวชนด้วยนะครับก็ในเรื่องของเราบริหารป่าเพื่อให้ป่าได้น้ำนะครับน้ำคือชีวิตนะครับอันนี้ก็คือเราทำไงให้มันเป็น step นะครับเพราะว่าเราจะบริหารน้ำโดยตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าถ้าชุมชนแม่ละวานเนี่ยเราจะบริหารน้ำโดยตรงมันไม่มีให้เราบริหารแต่เราทำอย่างไรจะให้ป่าสมบูรณ์นะครับให้พื้นให้ให้พื้นที่การเกษตรสมบูรณ์นะครับโดยเราจะไม่สร้างความแห้งแล้งเพิ่มเติมนะครับเราไม่ไปเบียดเบียนในเรื่องของการสร้างความแห้งแล้งให้กับโลกแต่เราสร้างความชุ่มชื้นให้กับโลกโดยการทำไม้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับตามศาสตร์พระราชานะครับก็พยายามที่เราจะทำสวนนะครับสวนป่าในพื้นที่ของตัวเองนะครับบริหารจัดการอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการเข้าเครือข่ายการทำงานนะครับอย่างของเราเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่รอบเขื่อนภูมิพลนะครับซึ่งทางเขื่อนภูมิพลเองเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับตรงนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้อีกอันหนึ่งคือในในส่วนของแม่น้ำวังที่เราอยู่โดยตรงเนี่ยนะครับเราก็จะเครือข่ายกับ ชุมชนลุ่มน้ำวังทั้งหมดนะครับก็มีการ วางระบบนะครับเขาเรียกว่าเครือข่ายแกนหมุนนะครับมีคณะกรรมการนะครับเราก็จะมีการลิงก์ข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำทางวังเหนือเป็นไงนะครับเขาแห้งไหมนะครับอ่างเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะครับเขาจะเปิดน้ำมาตอนไหนหรือว่าประสานในเรื่องของการทำอย่างไรนะครับบางครั้งนะครับน้ำที่ได้มาเนี่ยนะครับมันมันมันหายไปอย่างเงี้ยเราก็จะประสานทางเหนือนะครับก็เป็นเครือข่ายแกนหมุนที่บริหารน้ำจัดการเรื่องน้ำลุ่มน้ำวังครับผม
คุณผู้ชมครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิถีความสุขของคนในชุมชนครับกับสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ครั้งแรกก็ชักชวนนะชักชวนเขาก่อนให้ทดลองปลูก แล้วก็เพื่อทดลองที่จะส่งออกประเทศญี่ปุ่น เพื่อดูการตอบรับของประเทศญี่ปุ่นว่าจะไปได้หรือไม่ได้นะปรากฏว่า พอทางประเทศญี่ปุ่นตอบรับหรือยอมรับเราแล้วแล้วก็ได้ส่งเสริมขยายพื้นที่มาเรื่อยๆนะจากเอ่อเป็นเป็นกลุ่มเล็กๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็พอไปได้คือมีสมาชิกมากพอสมควรตอนนี้นะ ก็โดยที่ทางสหกรณ์บ้านลาดเราก็ได้ชักชวนหรือว่าแนะนำเพราะว่ากล้วยเนี่ยคือมันเป็นอาชีพเสริมของเกษตรกรของอำเภอบ้านลาดของจังหวัด เพชรบุรีบางส่วนอย่างอำเภอท่ายางบ้านลาด อันนี้คือเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักของเกษตรกรคือคือทำนาหลังจากทำนาแล้ว นะเขาก็จะมาให้ส่งเสริมให้เขามาปลูกกล้วยให้ทดลองปลูกกันเพื่อ ลองดูก่อนครั้งแรก แต่ มันก็ประสบความสำเร็จของเกษตรกรโดยที่ว่าในหนึ่งเครือเนี่ยจะได้ ราคาถึงบางครั้งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะหากดูแลดีจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ อันดับที่สองอันดับที่สองก็คือเมื่อก่อนนี้เกษตรกรของอำเภอบ้านลาด ของเพชรบุรีชอบปลูกผัก ถ้าปลูกผักปลูกอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะใช้สารฆ่า ฆ่าแมลงกันมากนะ เขาเห็นแล้วว่าทำกล้วยโดยที่ทางการควบคุมของบ้านลาด ควบคุมของสหกรณ์ของโครงการโดยการใช้ให้ปลอดสาร นะ เราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงจะไม่ใช้และตัวนี้ก็ชีวิตและคุณภาพชีวิตเขาจะดีขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายเขาดีขึ้นนะไม่ไม่ต้องไปเสี่ยงกับโรคกับภัยนะครับตอนนี้ก็ถึงเขาดูแล้วว่าเออมันน่าสนใจตอนนี้เขาก็มาปลูกลองกันดูแล้วก็พอปลูกเสร็จแล้ว พอเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ขยายตัวเองไปเรื่อยๆโดยโดยเราคอยดูแลเขาแค่นั้นเอง
ครับก็ต้องมีใจรักครับผมแล้วก็มีแรงงานในในในครอบครัว ก็ไม่ไม่ต่ำกว่าสามคนครับผม ฮะเพราะมันต้องตัดหญ้าเราต้องดูแลให้น้ำอะไรเงี้ยครับผม ค่าเลือกแปลงก็ต้อง ต้องติดคลองชลประทานครับผมแล้วก็มีน้ำตลอดทั้งปีฮะเพราะว่ากล้วยนี่มันต้องใช้น้ำครับผมต้องให้น้ำสามวันต่อครั้งนะฮะ
เออปะไอตอนนี้สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดหากว่าเป็นในรูปของสหกรณ์ก็ประสบความสำเร็จประมาณหากว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่า แต่ละครั้ง จะเกิด ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ประสบภัยต่างๆนะเพราะที่พื้นที่บ้านลาดจะเจอน้ำท่วม นี่อย่างเนี่ยในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎานี่จะเผลอๆจะเจอลมนะครับ อารมณ์มาทีเดียวหักหมดแปลงนะก็ทำให้เสียหายแต่ว่า ของบ้านลาดหากประสบภัยต่างๆสหกรณ์ของเรามีทุนที่จะช่วยเหลือเขา โดยให้ฟรีเกี่ยวกับเรื่องเรื่องการช่วยเหลือนะ แล้วก็อันดับสองเรามีทุน เรามีทุนให้ให้ให้กู้ยืมมามาทำแปลงกล้วยเนี่ยมาทำกล้วย โดยดอกเบี้ยต่ำนะ แล้วก็ต่ำมากมากมากกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะ
ถ้าแปลงหนึ่งเนี่ยลงทุนทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทต่อไร่นะต่อไร่ สองหมื่น บาทต่อไร่เนี่ยถ้าเราคำนวณคร่าวๆว่ารายได้ของเขาเนี่ย สี่ร้อยหน่อต่อไร่เนี่ย ก็คือสี่ร้อยเครือ เพราะไร่หนึ่งเนี่ยผมคำนวณคร่าวๆว่าต้นทุน สองหมื่น ได้ สี่หมื่น กว่าเพราะนั้นมันหักแล้วเหลือ สองหมื่น กว่าบาทต่อไร่ เปรียบเทียบกับอย่างอื่นดู มันตกดีกว่าตรงนี้แล้วถามว่าสิ่งที่มันดีกว่านั้นก็คือสุขภาพของเกษตรกรแล้วก็สุขภาพของผู้บริโภค ซึ่งเทรนด์การแข่งขันณปัจจุบันในการทำการเกษตรของเราในไม่ว่าจะเป็นอาเซียนหรือเป็นยุโรปหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เขาต้องดูเรื่องสุขภาพเป็นหลักเพราะฉะนั้นสินค้าจะไปแข่งขันกับเขาได้โดยภาคเกษตรเนี่ยต้องเน้นเรื่องของเกษตรอินทรีย์และความปลอดภัยของ ผลผลิตด้านการเกษตรเป็นหลักนะครับ
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเปรียบเสมือนหลักในการดำเนินชีวิตครับเพื่อให้คุณผู้ชมอยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับแล้ววันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ